แล้วอ่าสวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาดู ไม่มาคลิปเกม นั่นแหละที่ขึ้นอยู่เห็นปะนั่นแหละอืมเนี่ย ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ในรถนะฮะเพิ่งอัดไอ้คลิป เอ่อไอ้ครับฮอช่วยคนตอนที่สองเสร็จไปเดี๋ยวจะมาอัดเกมนี้ต่อเลย ไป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  มันมาแล้วเกมนี้ผมก็เล่นไปแล้วนะนิดนึงนิดนึงแตกไปซะ ทีนี้ผมก็เคยเล่นมาก่อนด้วยแต่ไม่ได้อัดเนื่องจากก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันไม่รู้ตอนนั้นคิดว่าคิดยังคิดอะไรอยู่นะฮะ อืม เอ้ย go go yo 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 เอ้ย yo มึงทำอะไรเนี่ยไปจ้ะ What the hell เอ้ย yo yeah holy อ่าเรามีเงินไม่พอนะอีกแค่หนึ่งบาทแล้วก็จะซื้อไอ้ นี่กับไอ้นี่ได้นะฮะ โอ้โห อืมไปไปไปไม่สนใจมันเลย ได้เงินมาแล้ว สุดยอดไปเลย ต้องใช้หนึ่งพันในการนี่ O G A B go again ไป หนานี่ อะไรกันครับเนี่ย มาได้ไง มาได้ไง มาทำอะไร เอาแจ็คเอวี go again อีกสองเลย นานี่ เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงอะครับทุกคน ตู้แม่ ว้ายตายแล้วเอาไงดีครับเนี่ยท่านผู้ชมเฮ้ยมันมาอีกแล้ว แตกไปไปตา ไปไปไป น่านี่รถตำรวจนี่คุณตำรวจมาทำอะไรครับเนี่ยอ้าวเฮ้ยเอ๊ะทำไมชุดนายดูแปลกๆไม่ใช่ตำรวจแล้ว ว้ายตายแล้ว เฮ้ยมันมาอีกตัวแล้วครับท่านผู้ชมถ้าคุณอยากให้ผมฆ่ามันได้ต้องเลือกพูดว่า ไอ้เหี้ยไอ้นี่มันตายมันเป็นดายแน่ๆเลยแตกเออ นี่ เออ G A U again <sighs> What the ว้าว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 มีตัวยิงปืนด้วยว้าว ว้าวว้าวสุดยอดปาเลยนะครับท่านผู้ชม ไปซะแตกไฟแตกไฟแตกไฟ ตูมแตก คลิปนี้มันช่างน่ารำคาญมากเลย เออ ไงครับเจ๊ โอ้ ปืนรังสีพลาสมามาแล้วกัน นี่ไงเป็นไงสวอตได้ว้าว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  ตายซะ ว้ายตายเร็วดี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 ตายแตก หน้านี่ มันเป็นไปได้ยังไงกันครับทุกคน แตก มันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว โอ้ยเกือบตาย เกือบตายแล้วครับผม นี่ซื้อนี่มาเลย ตีเลย ไปไปไป เย้วู้จัด อ่า Here we go again แม่ ว้าวว้าว นี่ มาที่ นี่ กวนมาก อุ้ย เอ่อ เดี๋ยวเมื่อกี้มัน ไม่ใช่อะไรหรอกไม่รู้ว่าจะได้ยินหรือเปล่านะ โว้ โว้โว้ เฮ้ย yeah อือหือไอ้ฟังนี่ มาทำอะไรเงิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปโดนปืนสอยแตกเลย แต่แบบ จี๊บปุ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 ๊บปัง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 แบบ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 ตาย เฮ้ย เอาไงนี่ครับทุกคนมันมาอีกแล้วอ่ะ โอ้มไปดิ เฮ้ย มันมาอีกแล้วครับท่านผู้ชมเอาตายไปดิ เฮ้ยมันมากันเป็นฝูงมาเลย เย้ ไม่มีเงินครับพี่ขอโทษไปละ อะไรอ่ะ อุ้ย เอ่อ มา มีอะไร เออไม่รู้ว่าจะได้ยินหรือเปล่านะเออ ไม่เป็นไรเราเล่นต่อได้ เย้ไอ้เกือบตาย อ้ายตายตา แกมากันแก มันคือตัวอะไร ตัวอะไร อะไรคือตัวอะไรคือตัว ผมก็สงสัยผมก็สงสัยคุณนุ้ยสงสัยคุณนุ้ยสงสัย <coughs> ไม่พูดพ้องไม่ถูกแน่เลย ว้ายตายแล้วมันช่างดุดันไม่เกรงใจใครอะไรขนาดนี้ ดุดันบอกเกรงใจใครฟอร์ดหรือจูแรปเตอร์เจเนเรชั่นหนึ่ง โอ้วัดเดอ ยิงยิงยิง ว้าวว้าวโอ้โหตัวนี้เมื่อกี้นี่แบบ เทียบกับตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้มันช่างแบบ มันแบบ ไม่มีใครสามารถเอาชนะไอ้ตัวนี้ได้แน่นอน ไปแล้ว อี เออแบบว้าว ว้าวเรื่องอะไรนี่ ยังยิงเย้าปากกาเป้ายิงชุบ เอาไอ้ อันนี้น่าจะยิงรัว ทำไม อืม โอ้ยใส่เก้าสิบนะ วู้ วู้เลเซอร์กัน ว้าวดังรัวเป็นเลเซอร์ที่แบบ รัวมักซ์รัวมักซ์รัวมักซ์ เนื้อหมักเนื้อหมัก ตาราดีราจาราชาราดีรา ตายซะตายซะเฮ้ เฮ้ ไม่เอาดิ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  มาดิฮะ เอาไอ้นี่มีปัญหาอะไร แหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผสมพิซซ่าให้กินเลย ลงไปกินพิซซ่าใต้นรกนะ ไปแล้ว ไงมา เออ หนานี่ มันเป็นไปได้ยังไง แตก เฮ้ย แตก เฮ้ยทุกคนครับเราเจ้าที่พลาดได้ไง โอ้ โอ้ยมาเป็นฝูงนี่มันหมารอบกัดนี่หว่า มันนี่มากันเป็นฝูงมาเป็นหมู่เลย มากันยังมา มาอย่างเท่เลยคานยังหมา ไม่มีเงินมือ โอ้ย อ่า ไม่โกรธ มานี่ โอ้ก็ทีแล้วขอตัดจบแต่เพียงเท่านี้